สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือดอกของหญ้าพันงูเขียวนะคะ ออกดอกสีม่วง ดอกของเขาก็จะกระจิตริดน่ารักนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นคอยาวๆตัวนี้นะคะเพื่อนๆคือฝักของเขา ซึ่งตัวนี้ก็กำลังติดดอกม่วงสะพรั่งเต็มแปลงเลยนะคะ มองไกลๆนี่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆออกดอกสีม่วงเต็มแปลงเลย ใครที่สั่งเมล็ดพันธุ์หญ้าพันงูเอาไว้กับอ้อสักแป๊บหนึ่งนะคะอ้อก็จะได้จัดเก็บเมล็ดกันแล้วนะคะ นี่คือใบของพันงู ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพร้อมเพาะหญ้าพันงูเขียว พันงูเขียวหั่นตากแห้งรักษาโรคนะคะ ติดต่อมาที่ 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับหญ้าพันงูเขียว ตากแห้งเมล็ดพันธุ์งูเขียวสั่งกันเข้ามาได้ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ